ดวงน้องแอฟตอนนี้มีผู้ชายเข้ามาไหม ดวงน้องแอฟตอนนี้มีผู้ชายเข้ามาไหม
มันไม่ใช่แค่ตอนนี้หรอกที่ผ่านมามันก็มีคนพยายามจะเข้ามาตลอดนะ
แล้วตอนนี้ล่ะ
แล้วทำไมเขาไม่เข้าอะคะ
นั่นไง
คือที่ผ่านมาจ้องเล็งๆอยู่นะ หมายถึงว่ามีคน เล็งๆอยู่แล้วก็ดูท่าทีอยู่แต่ในเวลานี้เนี่ย ดูจากตามดวงแล้วเนี่ยในระยะเวลาประมาณสัก 1-2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยแอปจะมุ่งกับเรื่องงานเพราะนั้นไอ้คนที่จะเข้าก็เข้าไม่ได้อยู่ดี
แอปไม่ได้คนอื่นก็ไม่ได้
ดีนะแต่ว่าหลังจากวันที่ 29 มีนาคมเป็นต้นไปเนี่ย จะมีคนลุก
พ่อยืมปากกาหน่อยค่ะ
อ๋อตั้งแต่มารายการนี้ไม่เคยขาดเลย จริงๆ